วันจันทร์ วิญญาณในไฟชำระมีสิ่งใดบ้างที่ท่านเสียใจเมื่อท่านคิดถึงขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เราเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับการใช้ทรัพย์สมบัติของโลกไปอย่างเสียเปล่า โชคลาภ สุขภาพ ความสามารถ ฐานะที่เราเป็น อำนาจที่เรามี ญาติมิตรบริวาร ด้วยคำพูดและทุกสิ่งที่อาจเป็นประโยชน์แก่วิญญาณของเรา ถ้าเพียงแต่เรารู้จักที่จะใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ พระหรรษทานมากมายเพียงใดที่เราควรจะได้รับ แต่เรากลับละเลยเสีย และในชั่วโมงแห่งความตาย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เรามีก็กลายเป็นสิ่งไร้ค่า โอ้ ความร่ำรวยที่เมื่อครั้งก่อนเราเคยมี มาบัดนี้เราไม่อาจใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อช่วยร่นเวลา หรือเพื่อให้หลุดพ้นจากที่แห่งนี้แม้เพียงชั่วขณะได้เลย และไม่อาจช่วยเพิ่มพระสิริที่พระเป็นเจ้าทรงเตรียมไว้ให้เรา สมบัติเหล่านั้นไม่อาจทำให้เราฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง หากวิญญาณดวงหนึ่งผู้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกจะได้ถวายตัวแด่ดวงพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า เพื่อนเอ๋ย อนาคตของท่านขึ้นอยู่กับการใช้ทรัพย์สมบัติของท่านเอง จงใช้ทรัพย์สมบัติที่มีเพื่อช่วยเพื่อนพี่น้องของท่านด้วยการให้ทานแก่คนยากจน จงใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระเป็นเจ้า โดยการเผยแพร่ความศรัทธาต่อพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ให้แก่โลก ความตั้งใจในวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะทำทุกสิ่งเท่าที่จะทำได้ เพื่อช่วยวิญญาณผู้มีใจศรัทธาจากทวีปยุโรป และขอวิญญาณที่กำลังจะเข้าสู่สวรรค์ในเวลานี้ โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ เปิดประตูสวรรค์ด้วยการให้ทาน การปฏิบัติ ให้ทานเพื่อเผยแพร่ความศรัทธาต่อดวงพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า ความตั้งใจพิเศษ ภาวนาสำหรับวิญญาณที่ใกล้หลุดพ้นจากไฟชำระ จุดมุ่งหมาย วิญญาณของผู้ที่ใกล้ชำระตนจนสะอาดแล้ว ต่างมีความปรารถนาแรงกล้าที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดวงพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ โดยอาศัยคำภาวนา ความยากลำบากในชีวิตของท่าน และในทางกลับกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้ท่านบรรลุถึงพระเป็นเจ้าด้วย ภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ลูกวอนขอพระองค์โดยอาศัยพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า พระบุตรของพระองค์ ซึ่งได้หลั่งออกโดยการถูกเฆี่ยนตีอย่างโหดร้าย โปรดปลดปล่อยวิญญาณทั้งหลายในไฟชำระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิญญาณที่ใกล้จะพ้นจากไฟชำระ และเข้าสู่พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ เพื่อจะได้สรรเสริญและถวายพระพรพระองค์ตลอดนิรันดร อาเมน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทอญ อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน พระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า ทรงเมตตาเถิด ดวงหทัยนิรมนของพระแม่มารี ช่วยวิงวอนเถิด เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน หัวใจดวงนี้แหละที่รักมวลมนุษย์อย่างสุดซึ้ง จนกระทั่งพลีตนเองทั้งสิ้นเป็นพยานแห่งความรัก บทภาวนาประจำวันตอนเช้า ถวายแด่พระหฤทัยของพระเยซูเจ้า โอ้พระหฤทัยของพระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าขอถวายคำภาวนา กิจการงาน และความยากลำบากต่างๆในวันนี้แด่พระองค์ เพื่อชดเชยบาปของข้าพเจ้าและมวลมนุษย์ ขอให้ข้าพเจ้ารักพระองค์ยิ่งวันยิ่งมากขึ้นเสมอ อาเมน บทถวายครอบครัวแด่พระฤทัยของพระเยซูเจ้า ข้าแต่พระฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้า ลูกทุกคนในครอบครัวพระฤทัยขอถวายตัวลูกทั้งครบแด่พระองค์ ขอถวายชีวิต กิจการ การงาน ความยากลำบาก ความยินดี และความรักของลูกแด่พระองค์ ลูกปรารถนาเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียว ขอพระองค์โปรดคุ้มครองชีวิตของลูก ให้ได้รับความรอดตลอดนิรันดร โปรดทรงเป็นพละกำลังแก่ลูกในยามอ่อนแอและถูกประจน โปรดทรงยกโทษบาปและความผิดพลาดของลูกทั้งมวล เพื่อให้ลูกบริสุทธิ์ต่อพระพักตร์พระองค์เสมอ พระเจ้าข้าโปรดจารึกความรักของพระองค์ลงในดวงใจของลูก เพื่อให้ลูกมีความรักร้อนรนต่อพระองค์ และต่อพี่น้องทุกคน เหมือนกับดวงพระฤทัยของพระองค์ ข้าแต่พระฤทัยของพระเยซูเจ้า ขอโปรดให้ลูกได้ดำเนินชีวิตเป็นคริสตชนที่ดี และพร้อมที่จะรับใช้พระองค์ตลอดไป อาเมน